ใช้บทเพลงนี้การเตรียมใจเข้ามาหาพระองค์ร่วมกันค่ะว่าพระองค์ทรงเป็นบทเพลงในชีวิตของเราเป็นเหตุผลให้เรานมัสการพระองค์ เราเข้ามาหาพระองค์ด้วยหัวใจที่เราถ่อมตัวลง เราเข้ามา ด้วยใจที่ถ่อม เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการ พระองค์เราเทิดทูล เราเทิดทูล ด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูลหมดสิ้นวิญญาณเราเทิดทูลนมัสการ พระองค์ ทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป แม้ในวันมืดมนพระองค์ทรงเป็นบทเพลง เราบอกกับพระองค์ค่ะว่าเราเข้ามาหาพระองค์ เราเข้ามา ด้วยใจที่ถ่อม เราเข้ามา ต่อหน้าพระองค์ เราเข้ามา นมัสการ พระองค์เราเทิดทูลพระองค์ เราเทิดทูลด้วยสุดหัวใจ เราเทิดทูลหมดสิ้นวิญญาณเราเทิดทูลนมัสการ พระองค์ ทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลงยามเผชิญความกลัวเราก็จะนมัสการพระองค์ ยามเผชิญความกลัว เรานมัสการเรานมัสการ เรานมัสกา ร เรานมัสการยามมีอันตรายเราก็จะนมัสการ ยามมีอันตราย เรานมัสการ เรานมัสการ เรานมัสการยามเผชิญความกลัวเราจะนมัสการ ยามเผชิญความกลัว เรานมัสการ เรานมัสการ เรานมัสการยามมีอันตราย ยามมีอันตราย เรานมัสการ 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 ทรงเป็นทำนองให้เราได้ร้องบทเพลงสรรเสริญด้วยใจชื่นบาน ทรงเป็นกำลังเมื่อยามท้อแท้พระองค์อุ้มชูให้เราก้าวไป พระองค์ทรงนำตลอดวันคืนในยามสิ้นหวังพระองค์เข้ามา ทรงคอยดูแลไม่เคยทอดทิ้งพระหัตถ์ทรงฤทธิ์ประคองทุกครา แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง แม้ในวันมืดมน พระองค์ทรงเป็นบทเพลง เอเมนขอบคุณพระเจ้าค่ะเนี่ยค่ะเป็น เหตุผลที่ เรารักการนมัสการ เพราะไม่ว่าเราเจอสถานการณ์ใดๆเราจะกลัวแค่ไหนเราจะนมัสการพระองค์แล้วอยากให้การนมัสการและเสียงสรรเสริญนี้อยู่ในทุกวันเวลาตลอดชีวิตของเราขอพี่น้องทุกคนที่จะ ได้ลุกขึ้นแล้วก็ร้องบทเพลงนี้กับพระองค์ร่วมกันดีไหมคะบอกกับพระองค์ว่าทุกวันเวลาเราจะนมัสการพระองค์ขอให้เราได้ลุกขึ้นยืนปรบมือสรรเสริญพระองค์ยกเสียงของเราและด้วยหัวใจที่เราอยากจะนมัสการพระองค์ด้วยจิตวิญญาณที่แท้จริงของเราค่ะที่เราเข้ามาด้วยหัวใจที่เราถ่อมตัวลงอยากจะนมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียวในที่แห่งนี้ ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ทุกวันเวลา ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระ องค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญ ทุกวันเวลา ทุกวันเวลา ข้าอยากอยู่ใกล้ชิดพระองค์ ทุกวันเวลา อยู่ในความรักของพระองค์ ทุกวันเวลาข้าอยากสรรเสริญ ทุกวันเวลาข้าขอพระคุณ แด่พระเจ้าสูงสุดผู้สมควรสรรเสริญขอสรรเสริญพระองค์ด้วยสุดหัวใจของเรา ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณขอพระองค์ทรงเติมชัยชนะให้เรา เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ ใช่แล้วค่ะทุกวันเวลาเราจะสรรเสริญพระองค์ พระองค์เป็นผู้ เดียวเท่านั้นที่จะเติมชัยชนะในหัวใจของเราไม่ว่าเราจะพ่ายแพ้กับสิ่งอะไรมาไม่ว่าเราจะท้อแท้สักเพียงไหนแต่ผู้ที่ทรงเสริมกำลังเสริมเรี่ยวแรงเราให้ลุกขึ้นไปได้นั่นคือพระเจ้าของเราค่ะ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณเติมชัยชนะ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ขอสรรเสริญ ขอสรรเสริญพระเจ้าสุดหัวใจ ขอสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ทรงเคลื่อนไหวในเรา ด้วยฤทธิ์องค์พระวิญญาณ เติมชัยชนะให้เต็มหัวใจ ให้ความยินดีเต็มล้นภายใน ถวายคำสรรเสริญแด่พระเจ้าชั่วนิจนิรันดร์ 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 ใช่แล้วค่ะเราทุกคนจะถวายคำสรรเสริญให้พระเจ้าของเราชั่วนิจนิรันดร์ในชีวิตของเราเพราะเราทุกคนถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ค่ะเราจะได้ร้องนมัสการกับพระองค์ด้วยบทเพลงนี้เพื่อตอกย้ำว่าเราทุกคนถูกสร้างมาเพื่อสรรเสริญพระองค์ค่ะ อาเมน ปรบมือนะคะกับเสียงดนตรีนะคะที่เป็นเสียงความชื่นบานของเราที่มอบให้กับพระเจ้าของเราในวันนี้ค่ะ จิตใจ ของฉัน นี่เป็นเวลาสรรเสริญ นี่เป็นเวลาที่ฉัน จะเข้ามาต่อพระพักตร์ ฉันได้ยินเสียง เป็นบทเพลงแห่งความหวัง ด้วยจิตใจที่บอบช้ำเป็นเสียงเรียกให้เข้าไป ในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความเปรมปรี ในที่ที่ได้พบพระองค์ เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไปทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์เพื่อสรรเสริญ อาเมน จิตใจของฉัน จิตใจ ของฉัน เหตุใดเจ้าจึงนิ่งเฉย จงเข้ามาต่อพระพักตร์ในที่แห่งความชื่นบาน จิตใจของฉันจิ ใจ ของฉัน เหตุใดเจ้าจึงนิ่งเฉย จงเข้ามาต่อพระพักตร์ในที่แห่งความชื่นบาน ในที่แห่งการทรงสถิตพระองค์ในที่ที่เสียงเพลงกังวานก้องไป ในที่ที่หัวใจมีความแปรมปรี ในที่ที่ได้พบพระองค์ เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไปทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไปทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์ เพราะฉันจะสรรเสริญพระองค์อีกตลอดที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ไม่มีใครสามารถหยุดฉันจากการสรรเสริญพระองค์ ตราบที่ฉันยังมีลมหายใจปากของฉันจะสรรเสริญเรื่อยไปทุกสิ่งในชีวิตของฉันถูกสร้างมาเพื่อพระองค์ เพื่อสรรเสริญ เพื่อสรรเสริญ เอเมนค่ะปรบมือให้กับพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ของเราค่ะพระองค์ทรงสร้างเราให้มีหัวใจที่ชื่นบานให้ได้นมัสการพระองค์นะคะ และเมื่อพูดถึงการนมัสการนะคะขอเชิญพี่น้องที่จะได้นั่งลงได้นะคะที่เราจะ ได้ เข้าพักสงบกับพระองค์นะคะได้เข้าได้นั่งได้ใคร่ครวญกับพระองค์ ด้วยจิตวิญญาณของเราที่เราอยากจะนมัสการวันนี้ยุ้ยอยากจะพาพี่น้องได้นมัสการได้จากหัวใจที่ชื่นบานหัวใจที่เต็มล้นที่เราอยากนมัสการพระองค์ให้รู้ว่าเพราะเราถูกสร้างมาเพื่อนมัสการพระองค์ แล้วเราก็ถูกเรียกมา แล้วเราก็เชื่อในพระองค์ และรับบัพติศมา ในพระนามพระเจ้า พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ ทุกๆครั้งที่การนมัสการค่ะ ยุ้ยอยากจะเชิญชวนพี่น้องที่เราจะได้นมัสการถึง พระบิดาพระเจ้าของเรา ความรักของพระเยซู เพราะพระเจ้าทรงรักโลกจึงได้ส่งพระเยซูลงมาให้บนโลกนี้เพื่อไถ่บาปให้กับเราทุกๆคน และเมื่อแผนการของพระองค์สำเร็จแล้ว ในวันที่พระเยซูทรงเสด็จขึ้นไปนั้น ด้วยความที่พระองค์ทรงรักเรา พระองค์ก็มอบพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราทุกๆคน พระวิญญาณบริสุทธิ์ ทำให้เราได้เข้าใจ ให้เราได้ รับรู้ถึงคำเทศนาให้ได้เข้าใจในสิ่งที่พระเจ้าอยากจะบอกกับเรา ให้ได้เราได้มีความเชื่อที่เข้มแข็งให้ได้เรามีความรัก ให้เรามีการอภัย และนั่นคือผลของพระวิญญาณที่อยู่ในเราทุกๆคน ฉะนั้นทุกๆครั้งค่ะของการนมัสการ อยากเชิญชวนพี่น้องที่จะได้นมัสการถึงความยิ่งใหญ่ ความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ของพระเยซู และของพระวิญญาณบริสุทธิ์ และในวันนี้ ที่เราจะได้ร่วมร้องบทเพลงนี้ เพื่อขอบคุณพระองค์ และขอบพระคุณพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในตัวเราทุกๆคน กับบทเพลงนี้ค่ะ โปรดเถิดพระวิญญาณเชิญเสด็จมา โปรดเจิมข้าด้วยฤทธาข้าปรารถนา พระวิญญาณข้ารักพระองค์ ทรงผูกพันยึดใจข้าไว้ ข้ารักพระองค์มากขึ้นทุกวันเสมอ โปรดเถิด โปรดเถิดพระวิญญาณเชิญเสด็จมา โปรดเจิมข้าด้วยฤทธาข้าปรารถนา พระวิญญาณข้ารักพระองค์ ทรงผูกพันยึดใจข้าไว้ ข้ารักพระองค์มากขึ้นทุกวันเสมอ ข้าแสว วงหาพระองค์ พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธา ที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivating my soul. And every day I love you, love you more. Come, come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing, come in your power. I love you, Holy Spirit. You captivate my soul. And every day I grow to love you more. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hand. Draw me closer to you. I feel your power renew. Nothing compared to this place where I can see you face to face. I worship you in spirit and in truth. เอเมนขอบคุณพระองค์ค่ะ เพราะชีวิตเราทุกหมด อยู่ในฝีพระหัตถ์อันทรงฤทธิ์ของพระองค์ พระองค์ทรงครอบครองชีวิตของลูกทั้งหลายไว้พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ค่ะ ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์พระองค์ ครอบครองชีวิตลูกด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่นำพาลูกทำให้ลูกได้เข้าใจถึงคำสั่งสอนของพระองค์ทำให้เข้าใจถึงน้ำพระทัยของพระองค์ลูกขอนมัสการพระองค์ด้วยหัวใจและจิตวิญญาณที่แท้จริงของลูกทั้งหลายทุกคน ข้าแสวงหาพระองค์ พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธาที่ใด จะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง ข้าแสวงหาพระองค์พระเจ้าผู้ครอบครองชีวา นำข้าให้ชิดใกล้พระองค์ทรงเติมเต็มข้าด้วยฤทธา ที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง ที่ใดจะเหมือนที่แห่งนี้ ที่ข้าได้พบพระพักตร์พระองค์ นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง นมัสการด้วยจิตวิญญาณความจริง